โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ 1 เดือน 12 กันนะครับผม สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อย 2 ช่วงเวลานะครับ ช่วงแรกจะเป็น 9:27 ถึง 11:27 ช่วงต่อไปก็จะเป็น 21:01 ถึง 22:01 นะครับผม มาดูในเขตจับกันเลยครับ เข้ามาในเขตจับระดับต่ำเลยนะครับ เราลงมาที่สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายมาที่เขตจับระดับสูงนะครับผม ครับ สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย